วิธีแชร์สินค้าใน Application moomall ครับ ก่อนอื่นเราต้องไปเลือกสินค้าก่อนเลยครับ ว่าเราจะแชร์ตัวไหนครับ ตอนนี้นะครับผมจะยกตัวอย่างเราจะแชร์ vivo Y50 นะครับโอเคเราคลิกเข้าไปเลยครับผมตัวนี้นะครับเราอยากแชร์ใช่ไหมครับ ก็ง่ายๆเลยครับ เราก็เลื่อนขึ้นมาข้างบนครับเห็นไหมครับ จิ้มเข้าไปเลยครับผม สมมุติว่าเราจะแชร์ไปตรง Facebook นะครับ เราก็เลือกเลยครับ Facebook ครับ Facebook ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะพิมพ์อะไรก็ได้เข้าไปเลยนะครับ ครับเราก็พิมพ์แคปชั่นอะไรไปก็ได้นะครับ แค่นี้ครับเราก็สามารถที่จะโพสต์ได้ตามปกติเลยครับผมก็กดโพสต์ไปเลยนะครับ ผมกดโพสต์นะครับ กดโพสต์นะครับ โพสต์ไปเลยเห็นไหมครับ แค่นี้ก็ไปที่ Facebook ของเราแล้วครับ หากเราอยากจะแชร์ไปที่ ไลน์ นะครับ เราก็คลิกตรงนี้เหมือนเดิมครับ คลิกตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไปเลือกแอปพลิเคชันที่เราอยากแชร์ครับ อยากแชร์ไปที่ ไลน์ เราก็กดตรง ไลน์ ครับ กดตรง ไลน์ ครับผม เราจะแชร์ไปในกลุ่ม ไลน์ ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะแชร์ไปในไทม์ไลน์นะครับ ไทม์ไลน์เราก็คลิกตรงนี้ครับ คลิกตรงนี้ไปเลยครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีลิงก์ขึ้นมา ไม่โทษที จะมีลิงก์ขึ้นมาแบบนี้ครับ นี่ครับ เห็นมีลิงก์ขึ้นมาใช่ไหมครับ เราก็แก้ไข ข้อความไปด้วยนะครับผม แล้วก็แก้ไขข้อความไปด้วยนะครับ นะครับ เราอยากพิมพ์แล้วเราก็พิมพ์ไปเลยครับ เสร็จแล้วเราก็กดโพสต์ครับ โพสต์ครับ แค่นี้นะครับ ก็เป็นการแชร์ไปในไทม์ไลน์ของตัวเองนะครับ แค่นี้นะครับ ง่ายๆสำหรับการแชร์ใน Application moomall ครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า ผมโคนิกร สวัสดีครับ